วันละ สองพัน นะครับเป็น ก่อนเข้าหัวหินนะครับตลาดเทศบาลเมืองชะอำนะครับ ไปซื้อของสดไปไปย่างกัน
ของแฟรงค์เมียและของเรสนะครับ
ใช่ครับเรสมาเซอร์ไพรส์ที่เลนกลางโดยไม่ทันตั้งตัวครับ
แล้วเพราะมันมี skill ของเรสจะมีแอนิเมชันเล็กๆนะอ่าฟิกเกอร์จะวุบเลย
ใส่นมไหมคะ
เจ๊ โอ้โหตกใจหมด โหแมลงนี่เต็มเลยอ่ะ
เว้ยดูในในนั้นพี่อ้วนไหม
ปิดไฟดีแมลงนี่มันขึ้นมา
ดูในนั้นพี่อ้วนไหม
ไม่
มันไม่เห็นมันมืด
แหมพี่ปิ๋วมีบอลนะดิ มีบอลนะดิ มันมีบอลมันว่ายน้ำได้
มาเที่ยวที่สอง ตลาด หัวหิน สามพันนาม สวัสดีครับวันนี้ก็ไปเที่ยวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ringloei enjoy channel ด้วยนะครับไปรับชมกันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับวันหยุด ก็ได้ออกนอกพื้นที่นะครับไปเที่ยวพูลวิลล่านะครับแถวหัวหินนะครับตอนแรกอ่ะกะจะนั่งรถไฟไปนะครับแต่ รถไฟมันจะ มีรอบเช้าซึ่งรอบเช้ามันเก้าโมงค่าตั๋วมันสี่ร้อยต่อคนเป็นรถ นอนนะครับ ก็เลยเช่ารถ วันละ สองพัน นะครับเป็น มูเอ็ก ก็ท้ายคลิปนะครับเราจะมาคำนวณค่าใช้จ่ายต่อคนนะครับ ที่ไปเที่ยวพูลวิลล่าในทริปนี้นะครับ ระหว่างนั่งรถไฟไปแล้วก็ไปต่อด้วยการเช่ามอเตอร์ไซค์ แล้วก็ การเช่ารถ จากกรุงเทพไปหัวหินเลยอันไหนจะถูกกว่าหรือแพงกว่ากันเท่าไหร่ ก็ติดตามชมกันนะครับ
จะซื้อหวยเหรอ สองแปดบ้านเลขที่ เป็นร้อยเลย
ก็ก่อนเข้าที่พักนะครับจองพูลวิลล่าให้แล้ว ก็มาซื้อของปิ้งย่างไปกินกันก่อนนะครับที่ตลาดก่อนเข้าหัวหินนะครับตลาดเทศบาลเมืองชะอำนะครับไปซื้อของสดไปไปย่างกัน
ตัวแล้วเป็นผัดเป็น
เนี่ย ไซส์เนี่ยสามร้อยห้าสิบ
ซื้อของเสร็จไปที่พักกันครับ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วพูลวิลล่าบ้านพี่หมีอินดี้นะครับ ก็มีหลายหลัง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่า
รวยรีวิวเขียงหน่อย
เขียงสู่ชีวิตอีหลีวะ
โอ้ย เงินไหลเดี๋ยวเช็คอุปกรณ์มานะ
นอนสี่นะครับ นอนสี่ ห้องน้ำ เออเตียงเดี่ยวนี่มา
เป็นไรตรงนั้นอะไร
เป็นป่า ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว นี่ไงมิว แต่ว่าผมมันจะสาดเข้ามาเปล่า
มาซีอิ๊วมาไป
แอร์เย็นยัง
เซเว่นน่ะ
นี่เตียงคู่ นอนได้อีกสี่คน สี่สี่แปดสิบประมาณสิบคนครับ มีห้องนอนสี่แต่นี่มีห้องน้ำในตัว
ตอนชูชีวิตบ้านเลย กูละเชื่อทุกอย่างเลย
ซื้อเรียนหมดทุกอย่าง
ก็ไปแกะของเขาเขาติดคือมันจะสวมแทนอันนี้เลย
เจ๊อย่าบูลลี่
ไม่จะให้รีวิวช้อนตัก
เจ๊อย่าบูลลี่
เดี๋ยวนะพอตักนะ คออ่อน
แม่เอานี้ไม่สั่งมะละกอไหมล่ะ
จะหักแล้วว่า
ดัดหน่อยดิ
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ไม่แล้วเราจะโดนแบบว่าเรียกเก็บ
ไปก่อนแล้วด้วยความที่มันมี
โคตรจบเลย
ก็เลยแบบหนีจังหวะสองไม่ยาก
ครกไม่มี
ยากขึ้นมานิดนึง
ครกเล็ก
แต่น่าจะโดนหอกของแฟรงค์เมียนะของเวสนะครับ
ใช่ครับเมาสุดท้ายที่เลนกลางโดยไม่ทันตั้งตัวครับ
แล้วเพราะบางที
ใส่นมไหมครับ
จะมีแอนิเมชั่นเล็กๆนะฟิกเกอร์จะวุบเลย
ตอน
ว้าว
ไอ้รู้ว่ากางเกงขาด
เอาเลย
ได้รับความชื่นชมจากคนอื่นมากมากรู้สึกยังไงบ้าง
แสบปากกันข้ามไปเบิ่งในหน้าเว้ยมันแสบบอ
ดูสคอร์เกมยังอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งได้ไหมแล้วปิดตู้ให้พี่หน่อย ปิดเลยนะเอ้ยปิดประตู
เจ๊ โอ้โหตกใจหมด
สองใช่ไหมไม่เห็นรอยเปื้อนรอย รอยแตกหรอก
เปิดน้ำเลย
เช้าแล้วนะครับข้างบนเป็นโต๊ะพูคลิปนี้ก็ฝนตกทั้งคลิปวันกลับแดดออกนะครับ ก่อนเดินทางกลับนะครับ เราก็มาเดินเล่นชายทะเลกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนราชินีสิบเก้าไร่หัวหินนะครับ มีจุดเช็คอินด้วยนะครับ นี่ตรงทางลงสวน ราชินีสิบเก้าไร่นะครับเราไปที่เที่ยวที่ต่อไปกันเลยนะครับ
ติดตะโกปุ๊บมันจะบอกว่ากุญแจรถหาย โอ้โหนี่เจ้าของช่องกดเอง กดเองนะครับกดเอง <laughs> ตรงไหนวะ ยังไม่ถึงใช่ไหม
มาจากดาวไหนดาวอังคาร
ฮัลโหล
ดาวพลูโต
ฮัลโหล เจ๊ฮัลโหล
น้องเอ๋ว
เจ๊
บ้านกลาง เลยโค้งนี้ไปเลยวัดนี้ไปก่อนนี่วัดไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอใช่เหรอจำได้เหรอ
นี่ยังไม่ถึงวัดเลยเนี่ยนี่วัดเนี่ยใช่ไหมข้างหน้า
อืม ถ้าตรงไปอ่ะมันจะเป็นตลาดคนเดิน มันจะมีวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่เมื่อคืนฝนตกเลยไม่ได้ไป
นู่นนู่นลิงสไลเดอร์นู่นน่ะขึ้นแล้ว
ไหน
สวนน้ำ walking อะไรนะ หัวหินน่ะ
มันเห็นไหมเนี่ยที่มันมีภูเก็ต
อ๋อ
จางบง
สถานที่เที่ยวต่อมาของการเดินทาง ตลาดหัวหินสามพันนาม มีไม่รู้ว่ามันจะมีคนเดินหรือเปล่ามีร้านค้าหรือเปล่านะครับณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับณตอนนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้า สองศูนย์สองสองนะครับ โควิดด้วยสามปีมานี้ ร้านค้าค่อนข้างจะมีน้อยมากหลายร้านก็ปิดครับก็มีชาวบ้านแถวนี้ก็เปิดร้านค้าอยู่มั่งก็ใครแวะมาก็มาอุดหนุนสินค้าน่าจะเป็นของคนแถวนี้ละแวกนี้แหละครับ สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายจริงๆก็คงจะค้าขายค่าเช่าไม่ไหวแล้วนะครับคนก็ไม่มา โควิดด้วย ไอศครีม
เดี๋ยวขอดูหน่อย
กะทิ มะม่วง
อยู่แล้วดูผมถ่ายฉันแบบสวยๆเหมือนคนอื่นได้ไหมอ่ะ ไม่เคยเลยอ่ะ กินไอติมได้ต้องร้องไห้
มะม่วงหอมมากเลยครับ
ลุงลุงก็ยังจะร้องอยู่เลย อะไรนะพี่ติไหน
มะม่วงพันธุ์อะไรนะเมื่อกี้
โชคอนันต์
โชคอนันต์
ถ่าย TikTok
โชคอนันต์หอมมากเลย
ถ่ายให้เพื่อนถ่ายให้คือต้องแกงตลอด
อืม มีรถไฟให้นั่งด้วยซื้อตั๋ว นี่ไงตลาดโต้รุ่ง เดี๋ยว เราก็มาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะ เมแทนมัน
ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Ringloei enjoy channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ